ชั่วโมงนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นนักมวยที่เตะหนักที่สุดในโลกอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับหลังจากที่เขาหวดเจ้าทาเครุนะครับได้ได้ว่าก่อนชกนี่ทาเครุก็ซ่าเหลือเกินนะครับแต่พอชกจริงแล้วนี่โอ้โหเลยว่าโดนเตะถึงขั้นกล้ามเนื้อฉีกเลยก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าอาการนี่หนักพอสมควรนะครับสำหรับทาเครุนะครับทำให้นะครับซุปเปอร์เล็กของเรานะครับก็อันดับโลกนี่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ก็ล่าสุดนะครับจัดอันดับออกมาแล้วนะครับก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่เจ็ดของโลกนะครับส่วนทาเครุเองนะครับก็ร่วงลงไปเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าซุปเปอร์เล็กเองนะครับก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับและแฟนมวยชาวญี่ปุ่นและแฟนมวยทั่วโลกนะครับก็น่าจะรู้จักชื่อซุปเปอร์เล็กมากขึ้นนะครับโดยทาเครุเองนะครับก็เรียกว่าเผยหลังเกมนะครับเขาก็บอกนะครับว่าเขานี่โดนเตะขาครั้งแรกนี่เราก็รู้สึกเจ็บนะครับแต่เขาต้องอดทนนะครับและคิดว่าการเอาร่างกายเข้าแลกน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับและหาโอกาสที่จะปล่อยหมัดเด็ดนะครับเพื่อที่จะน็อกซุปเปอร์เล็กได้นะครับเพราะเรียกได้ว่าการต่อสู้อย่างอื่นนี่ก็ไม่คิดว่าจะได้ผลกับซุปเปอร์เล็กนะครับเพราะตอนยกสามนี่เขาก็บอกว่านะครับเขาก็มีโอกาสที่จะน็อกซุปเปอร์เล็กได้นะครับแต่นะครับซุปเปอร์เล็กเองนะครับเขายืนได้ด้วยหัวใจนะครับและถือว่าสุดยอดมากๆนะครับตอนที่เข้ามุมนี่ก็คิดว่าจะกดซุปเปอร์เล็กได้นะครับแต่ซุปเปอร์เล็กนี่ก็ไม่ยอมลงนะครับทำให้ทาเครุเองนะครับก็ยอมรับนะครับว่าซุปเปอร์เล็กนี่เขาเทพจริงๆนะครับและทาเครุนะครับก็บอกอีกนะครับว่าผมเคยคิดว่าการเตะขานะครับมันใช้ไม่ได้ผลสำหรับผมนะครับไม่ว่าจะโดนเตะแค่ไหนนะครับผมก็มั่นใจนะครับว่าผมทนได้นะครับการเตะขาในความคิดผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะน็อกได้นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเข้าใจความรู้สึกนะครับของคนที่โดนเตะขาน็อกนะครับทาเครุบอกอีกนะครับว่าผมเชื่อว่าซุปเปอร์เล็กนะครับเขาต้องเจ็บแน่ๆนะครับแต่เขานะครับเรียกได้ว่าอ่านการเคลื่อนไหวของผมได้ดีมากกว่านะครับตอนยกสามนี่ผมกะจะน็อกเขาให้ได้นะครับเพราะคิดว่านี่มันเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวนะครับที่จะทำได้นะตอนนั้นนะครับและตอนนั้นเองนะครับผมก็เจ็บขาแทบทนไม่ไหวจริงๆครับทำให้นะครับต่อยหมัดพลาดไปหลายหมัดนะครับและนั่นมันคือแรงทั้งหมดที่ผมมีนะครับผมพูดจากใจนะครับซุปเปอร์เล็กนะครับเขาคือของแท้นะครับเขาเก่งจริงๆนะครับผมนึกว่าผมชกกับคนเหล็กนะครับและทาเครุนะครับก็ทิ้งท้ายบอกว่านะครับขอบคุณนะครับที่สู้กับผมนะครับได้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของคุณนะครับทำให้ผมมีแรงบันดาลใจมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือคำพูดของทาเครุนะครับให้สัมภาษณ์หลังจากที่อาการบาดเจ็บอะไรแกหายดีขึ้นนะครับและแกก็มาเปิดใจแบบไล่ยาวๆเลยนะครับเขาก็ยอมรับนะครับว่าลูกเตะขานี่ของซุปเปอร์เล็กนี่หนักจริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะน็อกเขาได้นะครับแต่เขายืนอยู่ได้ด้วยหัวใจนะครับก็ถือว่าทาเครุนะครับหัวจิตหัวใจนี่แกนี่ล้านเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับแต่แกก็คงจำชื่อซุปเปอร์เล็กไปจนวันตายนะครับว่าซุปเปอร์เล็กนี่เตะหนักเตะแรงจริงๆนะครับชั่วโมงนี้ก็ต้องยกให้นะครับซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นนักมวยที่เตะหนักที่สุดในโลกอีกคนหนึ่งนะครับเราก็ต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตนะครับซุปเปอร์เล็กจะเจอกับใครนะครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับก็หากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับ หากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับเช็คผลการแข่งขันนะครับตารางการแข่งขันนะครับข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาที่ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับครบเครื่องเรื่องกีฬานะครับฝากไว้ด้วยครับ